ก่อนหน้านี้ตู่ทำพนักงานบริษัทค่ะ บริษัทเอกชนก็คืออยู่ในตำแหน่งของพนักงานบัญชีการเงินหรือแอดมินทั่วไปค่ะ หลังจากที่เราทำงานบริษัทแล้ว เราแต่งงานมีลูกเราก็ได้ลาออกจากงาน แต่ทีเนี้ยเลี้ยงลูกไปปีหนึ่งอยากได้งานค่ะ อยากใช้เงินตัวเองเหมือนเดิม เพราะเราเคยทำงานเนาะ เคยใช้เงินตัวเอง ก็คือแบบสบายใจอะ อ่ะ และทีนี้เราก็เลยมันต้องมีนิดนึงอะเนาะ หลายคนที่แบบเคยเจอว่า เอ้ย สามีทำงานคนเดียวเหนื่อยจัง อุ้ยฉันทำงานคนเดียวเหนื่อย อ่า ก็เลยแบ่งเบาภาระค่ะ โดยการที่หางาน แต่ว่ามีงานอะไรนะที่จะทำให้เรามีเวลาเลี้ยงลูกด้วย แล้วก็ทำงานไปได้ด้วย อ่า ก็เลยเห็นอาชีพตัวแทนประกันเนี่ยแหละค่ะ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนาะ สิ่งที่ให้เลยก็คือ หนึ่ง เวลา สอง เงิน สาม เพื่อน สี่ เราได้ไปเที่ยวค่ะ ทุกอย่าง อ่า สามารถ manage ได้ เพราะว่าเหมือนกิจการของเราเองอะ เราก็ทำเองได้ แล้วก็มีเวลาเลี้ยงลูก เช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน เย็นไปรับลูก กลางวันไปหาลูกค้าค่ะ ได้ แล้ว เอ่อ พอเราเห็นว่าเราทำได้ เราก็ลองกลับมาคิดดูว่า เอ๊ะ หลายๆคนบอกว่าให้ไปสมัครงานเหมือนเดิม ให้ไปทำงานบริษัทเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราคิดคือทำงานบริษัทเหมือนเดิม สิบสอง ชั่วโมง เงินเดือน หมื่นแปดพัน แต่ทำงานประกันชีวิต ฉันทำแค่ วีคละหนึ่งวัน ได้ สองหมื่น มันเยอะกว่า สิบสอง ชั่วโมงกับ หมื่นแปดพัน อีกอะ ก็เลยพัฒนาขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหางาน ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรืองานพาร์ทไทม์ที่ต้องมีเวลาหรือว่าธุรกิจส่วนตัวที่ไม่ต้องลงทุนแนะนำตัวแทนประกันชีวิตนะคะ อ่า สิ่งที่คุณคิดว่ายากอาจจะไม่ยากอย่างที่คุณคิดตั้งแต่แรกก็ได้ค่ะ